Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy ทะลุฟ้าผ่าจักรวาลเล่มสอง นิยายไซไฟล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ ลิขิตพระกาฬ ในช่วงเวลาเดียวกัน ท่ามกลางรัตติกาลอันมืดมิด ที่ชายทะเลด้านตะวันตกของเกาะกูด เรือยกพลขึ้นบกสองลำ แล่นฝ่าคลื่นลมขึ้นมาเกยหาดอย่างเงียบเชียบ ผู้โดยสารบนเรือทั้งสองลำวิ่งกรูลงมาบนหาด แล้วแยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่ ทุกคนใส่เครื่องแบบทหารลายพรางสวมรองเท้าคอมแบท แบกอาวุธสงครามกันพะรุงพะรัง พวกมันคือกองพันนักรบฝังชิป ซึ่งเป็นต้นสังกัดของผู้กองเสือ ผู้บังคับกองพันคือผู้พันรัฐพล ตอนที่ได้รับวิทยุแจ้งเหตุจากหน่วยผู้กองเสือ พวกมันก็รีบยกพวกไปที่จุดเกิดเหตุ แต่พอไปถึงผู้กองเสือก็ถูกจับตัวไปแล้ว ทิ้งแต่ศพลูกน้องไว้ให้ดูต่างหน้า ทหารฝังชิป ทั้งนายบ่าวไม่รอช้า รีบขึ้นเรือตามไปช่วยทันที แล้วรัฐพลกับลูกน้องรู้ได้ยังไงว่าผู้กองเสือถูกจับมาที่นี่ คำตอบก็คือ ชิปที่ฝังไว้ในหัวนักรบเหล่านี้ทุกคน สามารถตรวจจับตำแหน่งได้ในระยะไกล ดังนั้นแค่ใช้เครื่องมือ search หาแป๊บเดียว ก็รู้แล้วว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหน ย้อนกลับมาที่โรงพยาบาล หมวดหงร้องห่มร้องไห้อ้อยอิ่งอยู่ร่วมครึ่งชั่วโมง ถึงยอมจรดปากกาเซ็นเอกสาร พอเซ็นเสร็จเธอก็ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ ทิ้งสารวัตรให้นั่งสับประงกอยู่บนเก้าอี้หน้าห้องผ่าตัดตามลำพัง คล้อยหลังหมวดหงนิดเดียว รัฐพลก็ยกพวกบุกเข้ามาในโรงพยาบาล พวกมันคุมตัวสารวัตรกับหมอและพยาบาลเวรทั้งหมดไปรวมกันที่ห้องโถง แล้วเข้าไปช่วยผู้กองเสือออกมาจากห้องผ่าตัด ขณะเดียวกัน เสียงปืนกับเสียงต่อสู้ก็ดังมาจากทุกทิศทาง และเงียบลงในไม่กี่อึดใจ บ่งบอกว่าที่มั่นสำคัญสำคัญบนเกาะ ถูกพวกศัตรูยึดได้หมดแล้ว หมวดหงหลบสายตาพวกลูกกระจอกที่เข้ามาตรวจห้องน้ำได้ พอพวกมันยกโขยงพาเชลยออกไปจากโรงพยาบาล เธอก็สะกดรอยตามไปเพื่อหาทางช่วยเหลือ หงตามไปจนถึงจุดหมายปลายทางของพวกศัตรู ซึ่งก็คือโรงพักเกาะกูดที่ทำงานเก่าของเธอนั่นเอง ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า มันบีบหัวใจเธอเหลือประมาณ ผู้คนบนเกาะทั้งหญิงชาย ไม่เว้นแม้แต่เด็กและคนแก่ ต่างถูกจับมายืนเบียดเสียดรวมกันบนลานหน้าเสาธง ที่เธอกับเพื่อนเพื่อนตำรวจเคยมายืนเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้า เกาะที่เคยเป็นสวรรค์ของคนสิ้นหวัง บัดนี้กลายเป็นนรกไปในบัดดล ลูกเล็กเด็กแดงร้องไห้กันกระจองงอแง หมวดหงอยากออกไปปกป้องปวงประชา แต่จำนวนและศักยภาพของศัตรูทำให้เธอไม่กล้าผลีผลาม คนเหล่านี้สามารถยึดเกาะกูดและจับคนทั้งหมดมาได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ระดับฝีมือต้องไม่ธรรมดาแน่ หงไม่แน่ใจว่าพวกมันจับเชลยมารวมกันที่นี่ทำไม แต่ดูสภาพการแล้วรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงชอบกล อึดใจต่อมาเธอก็ตกใจแทบช็อก เมื่อลางสังหรณ์เกิดเป็นจริง ปืนกลเบา เอฟ เอ็น มินิมิ ซึ่งประจำอยู่ทั้งสี่ทิศ ส่งเสียงคำรามออกมาพร้อมกันดังสนั่นลั่นเกาะ ผู้บริสุทธิ์บนลานถูกกระสุนล้มกลิ้งกระเนระนาด หมวดหงหมดเวลาลังเล เธอชักปืนต่างดาวออกมายิงพลปืนกลทั้งสี่หัวกระจุยในเวลาไล่เลี่ยกัน ก่อนหันไปยิงพวกศัตรูที่วิ่งกรูเข้ามาขัดขวางแบบไม่ยั้งและไม่เลือกหน้า พวกเชลยผู้ชายฉวยโอกาสชุลมุนเข้าไปแย่งปืนสู้กับศัตรู บางส่วนก็เข้าไปอุ้มเด็กกับคนแก่พาวิ่งหนี สร้างความโกลาหลวุ่นวายจนเหตุการณ์บานปลาย เกินกว่าพวกศัตรูจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ เสียงปืนจากทั้งสองฝ่ายดังรัวราวข้าวตอกแตก ประสานกับเสียงร้องโหยหวนของผู้ที่ตกเป็นเป้ากระสุน หงพยายามยิงเปิดทาง ช่วยผู้บริสุทธิ์ให้หนีไปได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยไม่สนใจความเป็นความตายของตัวเอง มือปราบสาวเคลื่อนที่ไปยิงไปไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง ความแม่นยำในการยิงของแชมป์ปืนสั้นหญิงสามสมัย สร้างความสูญเสียอย่างหนักให้ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างรวดเร็ว หมวดหงมัวคิดแต่จะช่วยคนอื่น กว่าจะรู้ว่าผู้กองเสือพาทหารย่องมาข้างหลัง เธอก็ถูกชาร์จถึงตัวแล้ว เสือเข้าไปล็อกคอพี่สาวด้านหลัง และแย่งปืนแสงไปได้ หงเดือดดาลน้องชายมาก เธอยกศอกกระทุ้งท้องเขาเต็มแรง แล้วใช้วิชายูโดทุ่มน้องข้ามไหล่ลงไปฟาดพื้นดังโครม ผู้พันรัฐพลเห็นเสือเสียท่า ก็ประทับปืนจะฆ่าตัวป่วนช่วยลูกน้อง สารวัตรพิชิตเห็นเข้าพอดี จึงโถมตัวเข้าไปยื้อแย่งปืนกับรัฐพลเป็นพันละวัน หงเข้าไปเตะผ่าหมากลูกน้องเสือที่ขวางทางเต็มเหนียว แล้วกระโดดทับร่างน้องชายบนพื้น จะแย่งปืนแสงกลับมา แต่เสือยื้อสุดฤทธิ์ไม่ยอมให้แย่งไปง่ายๆ สองพี่น้องจึงปลุกปล้ำทุบตีกันอุตลุด พวกศัตรูกลัวยิงถูกพวกเดียวกัน ได้แต่ยกปืนค้างไม่กล้ายิง สองพี่น้องกลิ้งทับกันไปกันมาหลายตลบ ผลัดกันช่วงชิงความได้เปรียบ หงสู้แรงน้องชายไม่ไหว ไม่นานก็ตกเป็นเบี้ยล่าง เสือพลิกขึ้นมาเอามือค้ำคอหงไว้ และจะหันปากกระบอกปืนที่แย่งกันอยู่มาสังหารพี่สาวตัวเองให้ได้ หงเหงื่อแตกพลั่กเหน็ดเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ก็พยายามสู้สุดกำลัง ไม่ยอมให้ตัวเองเป็นเป้ากระสุนง่ายๆ เสือเกรงกล้ามแขนใช้พละกำลังที่เหนือกว่า เอาชนะแรงต้านทานที่เริ่มอ่อนล้า กระทั่งปากกระบอกปืนขยับใกล้เป้าหมายเข้าไปทุกทีทุกที สารวัตรพิชิตมัวแต่ห่วงหมวดหง ตัวเองเลยโดนผู้พันรัฐพล เอาพานท้ายปืนกระทุ้งท้องอย่างจัง จนจุกตัวงอทรุดลงไปกองกับพื้น ผู้พันรัฐพลหัวเราะเสียงกร้าว แล้วจะใช้ปืนกระบอกเดียวกันส่งคู่ต่อสู้ลงนรก อย่า หมวดหงห่วงสารวัตรร้องเสียงหลง ทั้งที่ตัวเองก็กำลังถูกปืนจ่อที่หัวใจ สถานที่ก้นทะเลใต้เกาะร้าง เบนจามินปีนขึ้นจากน้ำ และมองสำรวจไปรอบๆ บนท่าจอดเป็นพื้นที่โล่งๆ กับช่องทางเดินที่แยกออกเป็นหลายทาง นอกจากยานหนึ่งลำที่กล่าวตอนต้น เขาไม่พบใครหรืออะไรในบริเวณนั้นเลย เบนจามินเดินตามสัญญาณเครื่องติดตามบนนาฬิกาไป กระทั่งไปโผล่ที่ห้องโถงทรงกลมขนาดใหญ่เพดานสูงกว่า สิบ เมตร มีวัตถุทรงกระบอกขนาดเท่าต่อหม้อสะพาน ยื่นลงมาจากกลางเพดานเป็นเส้นตั้งฉากยาวเกือบถึงพื้น ดูจากลักษณะและการทำงานของมัน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า มันคือหัวเจาะเลเซอร์ของพวกต่างดาวนั่นเอง หัวเจาะยักษ์ยังคงยิงลำแสงลงไปในหลุมลึกกลางห้องอย่างต่อเนื่อง มีควันโพยพุ่งสวนลำแสงขึ้นมาไม่ขาดสาย ส่งกลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้งฟุ้งตลบไปหมด ขณะที่เบนจามินกำลังตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เขาก็ได้ยินเสียงคนต่อสู้กัน ดังมาจากอีกฟากของห้อง หนุ่มลูกครึ่งใจหายวาบนึกถึงเอมิลี่เป็นอันดับแรก เขาชักปืนวิ่งอ้อมหัวเจาะยักษ์ที่บดบังสายตาไปอีกฟาก ภาพที่เขาเห็นคือภาพที่ไม่อยากเห็น คนที่เขาตามหากำลังนอนเดี้ยงอยู่แทบเท้าของไอ้อสูรต่างดาวตัวหนึ่ง มันคือไอ้แมคคานิก ผู้บัญชาการฐานทัพกาลชีวันนั่นเอง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เล็กน้อย หลังจากสั่งอพยพไพร่พลเรียบร้อย แมคคานิกก็ขับยานกลับไปที่อุโมงค์ลับใต้เกาะ เพื่อกดปุ่มทำลายโลกตามคำสั่งไดนาโม ไม่รู้ภูตผีตนไหนดลบันดาล ให้มันมาถึงตอนเอมิลี่กำลังจะวางระเบิดทำลายหัวเจาะพอดี แมคคานิกชักอาวุธเข้าไปเล่นงานคนที่บังอาจจะทำลายแผนการใหญ่ของมันทันที ทั้งสองต่อสู้กัน แต่อาวุธทุกอย่างของเอมิลี่ฆ่าศัตรูต่างดาวไม่ได้ สุดท้ายก็พลาดถูกมันแทงด้วยมีดดาบบนปลอกแขนอย่างจัง เบนจามินแค้นเรื่องเก่าเป็นทุนอยู่แล้ว ยิ่งมาเห็นแฟนถูกทำร้ายซ้ำอีก เขาก็บันดาลโทสะ ยกปืนยิงกระหน่ำไอ้ฆาตกรต่างดาวแบบไม่เลี้ยง แมคคานิกถูกกระสุนแอ่นหน้าแอ่นหลังทะลุปรุพรุนทั้งตัว แต่มันไม่ตายแถมใช้ปืนแสงยิงสู้อย่างดุเดือด เบนจามินไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง เขากลิ้งหลบไปเปลี่ยนแมกกาซีนไป พอได้โอกาสก็ยิงไปที่กลางลำตัวเจ้าเอเลี่ยนหนึ่งนัด กระสุนชุดใหม่เป็นกระสุนหัวจรวด พอกระทบเป้าก็แตกระเบิดเสียงดังสนั่น หน้าท้องแมคคานิกระเบิดเป็นเสียงเสียง ร่างกายขาดเป็นสองท่อน กระเด็นไปดิ้นกระเดี่ยวคนละทางสองทาง เบนจามินยิงซ้ำที่หัวศัตรูอีกนัด เพื่อความมั่นใจ กระสุนจรวดระเบิดหัวเจ้าสัตว์ต่างดาวแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดี เลือดดำปีศาจกระเซ็นเหม็นคาวหึงไปทั้งห้อง หลังจากเด็ดหัวศัตรูตัวพ่อแล้ว เบนจามินก็รีบเข้าไปประคองร่างอ่อนปวกเปียกของหญิงคนรักขึ้นมาจากพื้น พอเห็นบาดแผลลึกบนหน้าท้องเธอยังมีเลือดทะลักออกมาตลอดเวลา เขาก็หน้าซีดเผือด เอมมี่ คุณเป็นไงบ้าง เอมมี่ พูดกับผมสิครับ เอมมี่ เอมมี่ เขาร้องเรียก พลางเขย่าตัวกระตุ้นคนเจ็บอย่างร้อนใจ เอมิลี่ลืมตาขึ้นมามองหน้าชายคนรัก และฝืนยิ้ม เบนจามิน ฉัน ฉัน เธอมีคำพูดมากมาย แต่ไม่มีแรงจะกล่าวออกมา เบนจามินใจแป้ว รู้ทันทีว่าต้องรีบทำอะไรสักอย่าง คุณคงเจ็บมาก อดทนไว้นะ ผมจะพาคุณกลับไปหาหมอ เขาพูดเร็วปรือ แล้วยงโยยงหยกจะอุ้มเธอขึ้นมา ทันใดนั้น ร่างไร้หัวขาดแค่เอวของแมคคานิก ก็ใช้มือเดินต่างเท้ามาอยู่ข้างหลังเบนจามิน แล้วจ้วงแทงเขาด้วยดาบคู่บนปลอกแขนเต็มเหนียว เอมิลี่เห็นก็สายเกินไปแล้ว เบนจามิน เธอร้องเสียงหลง พร้อมกับพลิกตัวกลับ เอาร่างบังชายคนรักไว้ เสียงคมดาบแทงทะลุแผ่นหลังคนบัง ดังสนั่นราวกับแทงหยวก เอมิลี่หลังแอ่นหน้าตาบูดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เลือดพุ่งตามปลายดาบที่ทะลุออกเหนือราวนมทั้งสองข้างราวกับน้ำพุ เธอร้องได้คำเดียว ก่อนทรุดลงไปนอนแน่นิ่งเลือดนองพื้น ร่างเบนจามินแดงฉานไปด้วยเลือดของคนที่เขารัก ชีวิตเขาไม่เคยโกรธแค้นใครเท่าครั้งนี้มาก่อน หนุ่มลูกครึ่งยกปืนยิงใส่ไอ้ตัวเดนตายอย่างบ้าคลั่ง ด้วยความอาฆาตพยาบาทที่มากมายมหาศาลที่สุดในชีวิต ร่างแมคคานิกที่มีแต่ตัวกับแขน ถูกกระสุนหัวจรวดระเบิดแหลกลาน เศษซากกระเด็นเกลื่อนพื้น เบนจามินทำตาขวางจ้องซากอวัยวะเอเลี่ยน ที่ยังมีชีวิตคลานกระดึ๊บไปทั่วห้อง เขาก้มลงเก็บปืนต่างดาวของศัตรูบนพื้นขึ้นมา แล้วยิงแสงสีรุ้งทำลายเศษซากเจ้าของปืนทุกชิ้นอย่างเคียดแค้นชิงชัง เบนจามินยิงไม่หยุด ยิงไม่ยั้ง ยิงจนกระทั่ง เซลล์ทุกเซลล์ของมันหยุดกระดุกกระดิกตายโหงตายห่าอย่างถาวร เขาถึงยอมรามือ แล้วกลับไปประคองเอมิลี่ขึ้นมาจากกองเลือด เบนจามิน ฉันหนาว ช่วยกอดฉันหน่อย เอมิลี่เลือดออกปากออกจมูก พยายามรั้งตัวชายคนรักมาขอความอบอุ่นครั้งสุดท้าย เบนจามินกอดร่างสั่นสะท้านด้วยพิษบาดแผลของหญิงคนรักไว้แนบอก พลางรำพึงรำพันเสียงสั่นเครือ เอมมี่ ผมรู้ว่าคุณหวังดี แต่ทำไมต้องเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้ ถ้าคุณเป็นอะไรไป ผมจะอยู่ต่อได้ยังไง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ อย่าเสียใจไปเลย ถ้าคุณยังไม่ลืมฉัน ฉันก็จะอยู่กับคุณเสมอตราบนานเท่านาน เอมิลี่ยิ้มเศร้าๆ ใช้มือสั่นเทาลูบคำเรือนผมกับใบหน้าเขาอย่างอ่อนโยน เบนจามินน้ำตาคลอหน่วย พลางสั่นหัวดิกไม่ยอมปล่อยวาง ไม่ ผมไม่ยอมให้คุณทิ้งผมไปแบบนี้ ผมจะพาคุณกลับไปหาหมอ เอมิลี่โบกมือห้าม แล้วหยิบมือถือมหาปลัยที่ฉกมาคืนให้เขา อย่า ไม่มีประโยชน์ ฉันรู้ตัวดี เอ้า ช่วยจัดการต่อที ฉัน ฉันคง คงไม่ไหวแล้ว น้ำเสียงคนเจ็บอ่อน โรยขาดเป็นห่วงๆ ตาค่อยๆ รีหลับลงจนปิดสนิท เบนจามินใจหล่นไปที่ตาตุ่ม รีบเขย่าตัวร้องเรียกคนเจ็บให้กลับมา ไม่นะ ทำใจดีๆไว้ ลืมตามองผมสิ เอมมี่ เอมมี่ เอมิลี่ลืมตาขึ้นมาเหม่อมอง แล้วยิ้มกับความว่างเปล่ากลางห้อง พ่อ พ่อมารับฉันแล้ว ฉันรักคุณนะ ดูแลตัวเองดีๆ ฉันคงต้องไปแล้ว ลาก่อน เธอกระซิบสั่งเสียได้ไม่จบประโยค ก็สิ้นลมคอพับ หลับไปชั่วนิรันดร หัวใจเบนจามินแทบหยุดเต้นตามไปด้วย เขากอดศพคนรักแน่น น้ำตาลูกผู้ชายไหลพราก ความรวดร้าวรันทดที่ต้องสูญเสียคนรักไป มันช่างหนักหนาสาหัสเกินกว่าเขาจะทำใจรับได้ ถึงจะรู้สึกหมดอาลัยตายอยากจนแทบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่เขาก็ต้องตั้งสติ เพราะยังมีภารกิจสำคัญรออยู่ หลังจากนิ่งมองดวงหน้างามของผู้เสียชีวิตในอ้อมแขนเขาอย่างอาลัยอาวรณ์อีกพักใหญ่ เบนจามินก็ก้มลงจุมพิตบนริมฝีปากงามอันเย็นชื่น แล้วค่อยๆวางร่างบางให้นอนลงบนพื้นอย่างทนุถนอม หลับให้สบายนะที่รัก เดี๋ยวผมกลับมา เขากระซิบข้างหูศพคนรัก แล้วลุกขึ้นเดินจากไป พร้อมกับมือถือมหาปลัยของคิว สสารเรดแมทเทอร์ทั้งหมดที่พวกกาลชีวันลักลอบเอาเข้ามาจากนอกโลก ถูกนำมาบรรจุอยู่ในแคปซูลทรงกระบอกขนาดใหญ่ แล้วตั้งรอไว้ใกล้ๆปากหลุม เตรียมพร้อมจะหย่อนลงไปสู่แกนโลกเบื้องล่างได้ทันที ที่การขุดเจาะเสร็จสมบูรณ์ เบนจามินหายไปพักหนึ่ง แล้วกลับมาพร้อมกับภาชนะบรรจุสารแอโรเนียมเหลว ที่พวกต่างดาวใช้ซ่อมผนังยานอวกาศ เครื่องมือที่พวกศัตรูใช้ฉีดสารเรดแมทเทอร์เข้าไปในแคปซูล ยังคงวางทิ้งอยู่ในห้อง จึงเข้าทางหนุ่มชาวโลกที่กำลังต้องการอยู่พอดี เขาเอามันมาใช้ฉีดสารแอโรเนียมเหลว เข้าไปในแคปซูลบรรจุสารมหาภัย ตามสัดส่วนที่เขาคำนวณไว้ แล้วถอยออกมาดูผลงาน โมเลกุลธาตุแอโรเนียมเข้าไปรวมตัวกับโมเลกุลของเรดแมทเทอร์ เกิดปฏิกิริยาทางเคมีเดือดเป็นฟองฟู่ แล้วยุบตัวควบแน่นตกผลึกเป็นของแข็งอย่างฉับพลัน การรวมตัวของธาตุจำพวกนี้ แทนที่จะปลดปล่อยพลัง มันกลับดูดซับพลังกันเอง ทำให้คุณสมบัติสร้างแรงดึงดูดของเรดแมทเทอร์กับคุณสมบัติต้านแรงดึงดูดของแอโรเนียมสูญสลายไป ธาตุใหม่ที่เกิดขึ้น จึงมีคุณสมบัติเป็นกลางคล้ายโลหะจำพวกทองแดงทั่วๆไป หลังจากนั้นไม่นาน เสียงระเบิดเวลาฟิวชั่นของคิว ก็ดังกึกก้องกัมปนาทพื้นพสุธาสถานสะเทือน เปลวเพลิง และกลุ่มควันรูปดอกเห็ดโพยพุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศสูงหลายกิโลเมตร แล้วแผ่รัศมีออกเป็นวงกว้างใหญ่ไพศาล ราววงแหวนยักษ์ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า ฐานรากเกาะที่อยู่ใต้น้ำพังพินาศแหลกลานไปพร้อมๆกับหัวเจาะ ส่วนเหนือน้ำจึงทรุดตัวถล่มจมลงสู่ก้นทะเลจนหมดสิ้นไม่เหลือซาก แล้วเกาะแห่งความวิปโยค ก็ถูกลบหายไปจากอ่าวไทยชั่วนิจนิรันดร์กาล ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ